อ่ะมาดูกันต่ออีกข้อหนึ่งนะนี่ก็ยังเป็นข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนี่ปี ห้าสิบ นะรูปแบบโจทย์อันนี้น่าสนใจนะดูเหมือนยากเนี่ย square root โอ้โห x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองคูณกับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองบวกสี่แล้วค่อยเอาไปบวกกับสี่ที่หลังโอ้ข้อนี้ดูแบบนี้ดูเผินๆเหมือนยากนะแต่ถ้าเกิดคนที่ฝึกทำโจทย์มาเยอะๆเนี่ยนะค่อยๆพิจารณาทีละจุดทีละจุดแล้วจะรู้เอ้ยข้อนี้มันคิดในใจได้ย้ำข้อนี้คิดในใจได้เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะมีข้อสังเกตอะไรบ้างค่อยๆมาดูกันข้อสังเกตอันแรกเวลาเราเจอลักษณะที่มันเป็นตัวแปรแล้วมันซ้ำกันซ้ำกันเป็น ก้อนๆก้อนๆก้อนๆให้เราเปลี่ยนตัวนั้นเป็นตัวแปรใหม่ให้มันเล็กลงจำไว้เลยนี่เทคนิคสำคัญมากสำหรับเรื่องของพหุนามนะสำหรับเรื่องของพหุนามข้อนี้มันมีอะไรนะสังเกตดูนะเนี่ยก้อนนี้เห็นไหมเห็นก้อนนี้ไหมกับเห็นก้อนนี้ไหมเนี่ยมันก้อนเดียวกันเลยนะมันก้อนเดียวกันเลยดังนั้นเวลาเจอแบบนี้เด็กๆจำเทคนิคเอาไว้เลยนะเวลาเจออะไรที่มันเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ เปลี่ยนให้เป็นตัวแปรใหม่ตัวหนึ่ง ครูเปลี่ยนให้เป็น a ใหญ่นะครูจะสมมติให้ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเป็น a ใหญ่ แค่นี้พอเลยนะเพราะฉะนั้นเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราแทนค่านะเราแทนค่า a เข้าไป แทนค่า a เข้าไปจะได้อะไรก็จะได้เป็น square root ของอะไรเอ่ย a คูณด้วยก้อนนี้ก็ยังเป็น a เป็น a บวกด้วยสี่แล้วค่อยบวกด้วยสี่แค่นี้แม่มันก็ยังงงๆอยู่เนาะดูต่อนะดูต่อ square root ของเนี่ยกระจายเข้าไป a กำลังสองอะไรเอ่ยบวก สี่ เอ บวกอะไรบวกสี่เฮ้ยเริ่มคุ้นละอย่างนี้เริ่มคุ้นละเด็กๆเห็นไหมอันนี้คืออะไร หน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสอง นะเนี่ยมันคือกำลังสองสมบูรณ์เลยนะเดี๋ยวครูจะจัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์ให้เด็กๆดูก่อนตรงนี้เหมือนเป็นหน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าคูณด้วยหลังแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนี่ถ้าเรามองอย่างนี้ออกปุ๊บจบเลยมันได้อะไรมันจะได้เป็น square root ของ a บวกด้วยสองยกกำลังสองซึ่งออกมาเป็นอะไรเป็น a บวกด้วยสอง นะจริงๆมันคือจะต้องเป็นแอปนะไม่เป็นไรนะตรงนี้เราไม่ซีเรียสกับตรงนี้นะเมื่อได้นี้เสร็จปุ๊บดูนะเราแทนค่า a กับ a คืออะไร a คือก้อนก้อนนี้ทั้งก้อน นะ a คือก้อนก้อนนี้ทั้งก้อนเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยมันก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองบวกด้วย z กำลังสองแล้วบวกสองจบ แค่นี้จริงๆนะแค่นี้จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆดูออกนะเนี่ยเหมือนเป็น a นี่เหมือนเป็น a a a กำลังสองบวก สี่ a บวกสี่มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้ a บวกสองจบเลยแค่นี้จริงๆนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคพวกนี้เด็กๆจะต้อง เด็กๆจะต้องค้นหาค้นหาให้ได้เยอะที่สุดใส่เข้าไปในสมองแล้วฝึกใช้บ่อยๆหลายๆคนนะครูบอกได้เลยนะได้ของใหม่ใส่หัวเข้าไปเยอะ ของใหม่ใส่ข้างนี้ออกข้างนี้ของเก่า เยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นวิธีการนะครูจะสอนเทคนิคเลยวิธีการที่จะทำให้ของใหม่ใส่เข้ามาของเก่าก็ยังอยู่คืออะไรเวลาได้ของใหม่ใส่เข้ามาปุ๊บของเก่านี่ทบทวนไปเรื่อยๆทบทวนไปเรื่อยๆไม่ใช่เก่าไปใหม่มาเก่าไปใหม่มาถึงเวลาเก่าไปสองเดือนปุ๊บหายหมดแล้วไม่เอาต้องหาเวลาทบทวนเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคอร์สที่มาลงกับครูอย่างเงี้ยนะคลิปแต่ละคลิปครูลงไปเด็กๆสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะเพราะมันเป็นข้อน้องๆไม่ต้องไปค้นหาเลยไม่ใช่ไปนั่งกอสมมติเราเรียนยาวๆสามชั่วโมงค่อยมานั่งกอเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ข้อนี้ของครูไม่ใช่ของครูได้เป็นคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งแล้วครูแยกเป็นหมวดหมู่เพราะฉะนั้นมันมีหมวดหมู่เลยนะหมวดหมู่นี้เป็นของโรงเรียนนี้หมวดหมู่นี้เป็นของแบบนี้หมวดหมู่นี้เป็นของแบบนี้เข้าไปค้นหาได้เป็นข้อๆเพราะฉะนั้นจะสะดวกมากคอร์สนี้ลงไปเนี่ยรับรองเลยเด็กสบายนะครูย้ำเลยนะคอร์สนี้ครูมุ่งมั่นมากที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยลงคอร์สนี้คอร์สเดียวพีชคณิตของม.ต้นจบหมด ครูรับรองแต่ แต่เด็กๆต้องมีพื้นฐานคณิตมาก่อนนะคณิตม.ต้นพื้นฐานเด็กๆต้องมีถ้าเด็กๆยังไม่มีครูแนะนำให้ไปลงคอร์สพื้นฐานนะพื้นฐานคณิตม.ต้นของครูครูจะสอนพื้นฐานทั้งหมดเกี่ยวกับพีชคณิตทั้งหมดเลยนะครูสอนตั้งแต่เรื่องของสมการง่ายๆนะเฉพาะสมการอย่างเดียวเนี่ยมีทั้งม หนึ่ง ม สอง ม สามผสมกันอยู่ในนั้นการแยกตัวประกอบอย่างเงี้ยครูอธิบายละเอียดตั้งแต่การแยกตัวประกอบกำลังสองนะ การแยกตัวประกอบโดยใช้อาศัยพจน์กลางผลต่างกำลังสองผลบวกกำลังสามผลต่างกำลังสามทุกอย่างมีครบหมดเลยนะแล้วมีโจทย์ให้เด็กๆได้ฝึกทำด้วย โอเคไหมนะสนใจไปลงได้นะคนไหนพื้นฐานมอต้นยังไม่ดีไปลงพื้นฐานมอต้นกับครูนะรับรองชัวร์ได้หมดเลย โอเคนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกัน